สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรภัทรนะคะ ภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนประโยคนะคะ ที่เอาไว้พูดกับตัวเองนะคะทำให้เราแบบคิดบวกนะกับชีวิตนะคะ เรามาเริ่มนะคะ วันนี้โค้ชเตรียมมาทั้งหมด 7 ประโยคค่ะ เวลาคุณตื่นมาตอนเช้านะคะ คุณอาจจะพูดประโยคที่ 1 นะคะ Heute ist ein schöner Tag. Heute ist ein schöner Tag นะคะ ก็แปลว่าวันเนี้ยจะต้องแบบเป็นวันที่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่ 2 ค่ะ Ich liebe mein Leben. Ich liebe mein Leben แปลว่าฉันน่ะรักชีวิตของฉันนะคะ ประโยคที่ 3 ค่ะ Ich bin energetisch und stark. Ich bin energetisch und stark นะคะ ประโยคนี้จะแปลว่าฉันน่ะเหมือนแบบมีเขาเรียกว่าพละกำลังนะคะ แล้วก็แบบแข็งแรงนะคะแบบนี้นะคะ ประโยคที่ 4 ค่ะ Ich bin gut genug นะคะ Ich bin gut genug แปลว่าฉันน่ะดีเพียงพอค่ะมีคุณค่าเพียงพอดีเพียงพอนะคะ ที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 5 ค่ะ Ich kann alles schaffen. Ich kann alles schaffen แปลว่าฉันสามารถทำแบบทุกสิ่งอย่างเนี่ยให้มันสำเร็จได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ Ich bin großartig นะคะ Ich bin großartig ก็แปลว่าฉันแบบเจ๋งมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อ 7 นะคะ เวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบเหมือนทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ คุณก็ต้องอาจจะพูดประโยคนี้กับตัวเองนะคะ Ich werde mir verzeihen นะคะ Ich werde mir verzeihen นะคะ แปลว่าตัวฉันเองนั้นนะก็คือเหมือนกับว่าฉันจะให้อภัยตัวเองนะคะ เราจะมาเริ่มต้นวันนะคะ ด้วยประโยคแบบนี้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นประโยคเยอรมันนะคะ แต่ว่าเป็นประโยคดีๆนะคะทำให้ทุกคนแบบมีพลังบวกๆในชีวิตนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ